ค่ะพบกับแนนอีกแล้วนะคะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มค่ะวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวกระบะยกสูงนะคะคันนี้จะเป็น Ranger นะคะ wildtrak ค่ะตัว Extrapack นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวธรรมดาเลยนะคะ ไปชมกันว่าเคสนี้แต่งอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ F O R D แบบนี้นะคะ จะเป็นชุดแต่งทรง Raptor เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของอะคริลิกฝากระโปรงหน้านะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีในส่วนของสเกิร์ตล่างด้วยนะคะ ตัวนี้เรียกกันชนหน้าหรือว่าสเกิร์ตหน้านะคะ มาด้านข้างของเรานะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆจมูกนะคะ ทรง Raptor หรือเรียกง่ายๆว่าสกู๊ปทรง Raptor เลยนะคะ มาในส่วนด้านล่างของเรานะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อของ Raptor เลยนะคะ เป็นซุ้มล้อแบบเรียบค่ะ ตามด้วยแม็กนะคะ แม็กตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด ค่ะ เป็นแม็กของตัว wildtrak นะคะ ที่มากับตัว Extrapack เลยนะคะคันนี้ยางนะคะจะเป็นยางของ Goodyear นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สองห้าห้า ห้า อาร์ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะคะค่ะมาด้านข้างของเรานะคะ แล้วก็จะมีลวดลายของเราตรงนี้เลย ก็จะเป็นตัว Extrapack นะคะคำว่า wildtrak นะคะ สติกเกอร์ด้านข้างแบบนี้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็มีคิ้วกันสาดค่ะ มีเบ้ามือจับนะคะ เราก็แถมให้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าในส่วนของที่ครอบเราก็มีในส่วนของครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็ครอบฝาถังนะคะ มาด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้ตัว wildtrak นะคะ ดีไซน์ของเขามาจากโรงงานก็จะเป็นในส่วนของ roll bar นะคะ ค่ะ ด้านท้ายของเราก็จะแต่งแบบเดิมๆนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว กล้องถอยนะคะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของครอบนะคะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งที่แนนพาชมรอบคันของเจ้าตัว wildtrak wildtrak Extrapack คันนี้นะคะค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินออกรถรถน้อยหรือเรื่องดอกเบี้ยต่ำนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามานะคะ ตามเบอร์นี้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะ หรือเข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ สาขากะลาพึกษ์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย